ไม่ได้เผชิญกับปัญหาไฟป่านะคะ แต่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด อย่างในวันนี้เองค่ะ ในหลาย ๆ จังหวัดต้องเผชิญกับอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส นี่ก็ทำให้ร่างกายของหลายคนปรับตัวไม่ทันนะคะ เสี่ยงเกิดอาการฮีทสโตรกได้ กลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดคงหนีไม่พ้นคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ
ที่ต้องเอาเรื่องของโรคลมแดดแล้วก็รวมไปถึงฮีทสโตรกเนี่ยออกมาย้ำเตือนกันเพราะว่าอะไร ตอนนี้โลกออนไลน์ครับเขาออกมาแชร์คลิปผู้สูงอายุในช่วงหน้าร้อนเกิดอาการฮีทสโตรกครับอย่างผู้สูงอายุท่านหนึ่งคุณผู้ชมนั่งอยู่หน้าบ้านเฉยๆนะครับท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดนอกบ้าน ปรากฏว่าหมดสติครับญาติต้องนำคลิปเนี่ยมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดครับบันทึกภาพชายอายุ หกสิบ ปีคนนี้คุณผู้ชม ออกมานั่งหน้าบ้านบริเวณถังน้ำแข็งอุณหภูมิด้านนอกเนี่ยถ้าสังเกตดูดีอากาศเนี่ยร้อนจัดนะครับทำให้ชายคนนี้คุณผู้ชมดูครับตัดสินใจถอดเสื้อออกมาแล้วก็เอานำมาพัดเพื่อระบายความร้อนในร่างกาย พัดอยู่ไม่นานครับผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นชายคนนี้เกิดอาการหน้ามืดแล้วก็ล้มคว่ำลงหน้ากับพื้นแบบนี้ครับจังหวะนั้นมีคนที่เขาขี่รถพ่วงสามล้อผ่านมาเห็นก่อนที่จะมีการตะโกนเรียกคนในบ้านให้ออกมาช่วย หลังจากนั้นอีกห้านาทีครับชายคนนี้ก็ได้สติแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์นำตัวส่งโรงพยาบาล ชายคนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับโดยแพทย์เนี่ยเผยว่าสาเหตุเกิดจากโรคลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกคลิปนี้ญาตินำมาโพสต์ลงใน TikTok นะครับพร้อมข้อความระบุบอกว่าเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจบ้านที่มีผู้สูงอายุระวังจะเป็นโรคฮีทสโตรกครับ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งเป็นชายอายุ หกสิบ ปีเหมือนกันค่ะ แต่เคสนี้จมน้ำเสียชีวิต เหตุเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ เบื้องต้นผลจากการชันสูตรของแพทย์ พบว่าขาดอากาศหายใจและช็อกคาสระน้ำ คาดว่าเกิดจากการลงเล่นน้ำขณะอากาศร้อนจัดถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ทำให้ร่างกายปรับสภาพไม่ทัน จนนำมาสู่การเสียชีวิตค่ะ นายแพทย์ธงชัยกิรติหัตถยากร อธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ออกมาย้ำเตือนไว้ในช่วงหน้าร้อนให้เฝ้าระวังโรคลมแดด โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ก็คือการหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่ทำให้ร่างกายมีความร้อนสูง ควรสวมเสื้อผ้าที่มีการระบายความร้อนได้ดี อยู่ในสถานที่ที่มีลมพัดหรือว่าเครื่องปรับอากาศ อาบน้ำเย็นบ่อยๆ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ลดการออกกำลังกาย หรือว่าทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานานๆค่ะและที่สำคัญญาติหรือว่าผู้ดูแลก็ควรติดตามอาการของผู้สูงอายุอย่างสม่ำเสมอด้วย สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ต้องทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงเร็วที่สุดนะคะ โดยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าที่ร่ม จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย ถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออก แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็ง ประคบตามข้อพับ รักแร้ ขาหนีบ ใช้พัดลมช่วยพัดเพื่อระบายความร้อน จากนั้นรีบนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ